กลับมาแล้วครับกับกีฬาสีปีนี้มาดูกันว่าจะยิ่งใหญ่เหมือนปีก่อนๆหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นถ้วยรางวัลนะครับที่เตรียมพร้อมไว้ให้สำหรับผู้ชนะ เดี๋ยววันนี้ครูพาไปชมบรรยากาศการเดินขบวนในช่วงเช้าก่อนครับขบวนแรกนะครับก็จะเป็นวงโยธวาทิตแล้วตามมาด้วยงานสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนนะครับจะบอกว่าโรงเรียนของเรานะครับให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากแล้วตามมาด้วยสีแรกนั่นก็คือสีเขียวครับจะบอกว่าปีนี้สีเขียวคืออลังการมากเลยครับก็จะมีขบวนเทิดพระเกียรติพระพันปีหลวง มีดรัมเมเยอร์พร้อม color guard และนี่ก็คือลีดนะครับชุดลีดคือสวยมาก มาในธีมภาคเหนือ แต่ละคนแต่งหน้าทำผมใส่ชุดจำแทบไม่ได้เลย สวยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการโชว์คทากรของสีเขียวนะครับ แล้วก็ต่อด้วยโชว์ของ color guard แดดร้อนไม่กลัวกลัวไม่สวยมากกว่า เพื่อสีก็คือทำได้ทุกอย่าง แล้วก็มาต่อที่ลำภาคเหนือตาตอนยอนกัน นี่ขนาดเราอยู่ภาคกลางนะครับ แต่เด็กๆมีความสามารถลำเหมือน original เลยทีเดียว แล้วก็จะเป็นขบวนของผีตาโขนนะครับ ก็จะมีประเพณีการห่มผ้านะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดสมุทรปราการเลยก็คือองค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็มีประเพณีชิงเปรตนะครับ เปรตคือน่ากลัวมาก แต่พอดูดีๆก็น่ารักไปอีกแบบ แล้วก็ตามมาด้วยสีม่วงครับ สีม่วงนะครับ เป็นสีของครูเอง เด็กๆตั้งใจทำขบวนมาก ทั้งคทากร color guard มาในธีมประวัติศาสตร์โลกนะครับ และเราก็เชิดชูประวัติศาสตร์ไทยเช่นเดียวกัน และขบวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็จะเป็นชุดไทยพระราชนิยมทั้งหมด 8 แบบนะครับ เด็กๆคือแต่งออกมาได้สวยมาก ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกีฬาโอลิมปิก และพิธีมอบเหรียญของกีฬาโอลิมปิกนะครับ มาดูว่ากีฬาไหนชนะนั่นก็คือกีฬานี้เลยครับ ให้ทายว่ากีฬาอะไร มาต่อกันด้วยสีฟ้านะครับ จะบอกว่าแอบชอบขบวนของสีฟ้ามาก เพราะว่าเป็นขบวนที่เกี่ยวข้องกับครูทำถึงทำจึ้งจริง ๆ แล้วก็จะมีโชว์ของ color guard นะครับ แล้วก็ป้ายขบวนพระคุณที่ 3 งดงามแจ่มใสและโรงเรียนพระราชทานนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเรานะครับก็เป็นโรงเรียนสีขาวนะครับ ไม่มีอบายมุขแต่มีนักเรียนที่ชอบเล่นมุกเอ๊ะได้ถ่ายขบวนสีอื่นเพราะว่าแบตหมด เดี๋ยวเราไปดูลีดกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นลีดสีแรกนะครับที่ทำการแสดงวันนี้ก็คือลีดสีม่วง ให้ทายว่าได้ที่เท่าไหร่ จะบอกว่าฉากก็คืออลังการมาก มีทั้งช้าง ผมชอบฉากนี้มากคือขนลุกมาก เป็นการโชว์ของพระพันปีหลวง นักเรียนทำถึงจริงๆครับ สุดยอดมากยกนิ้วให้เลย แล้วมาต่อที่สีเขียวครับ สีเขียวนะครับก็จะนำเสนอในธีมของภาคเหนือนะครับ ซึ่งฉากก็อลังการเช่นเดียวกัน มีการห้อยโหนตัว อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ซึ่งเด็กๆก็ใช้เวลาการฝึกซุ่มซ้อม ซึ่งเราก็เห็นความทุ่มเท แล้วมาต่อกันด้วยสีแสด บอกว่าพอเห็นสีแสดนึกถึงตัวเองตอนเป็นลีดมหาลัยเลยครับ มือนี่คือเป๊ะมาก คือลายแบบนี้ตั้งการ์ดแบบนี้ก็คือ รู้เลยว่าคนสอนต้องมาจากมหาวิทยาลัยแน่นอน เพราะเป็นลายของลีดมหาลัยผมชอบฉากนี้มาก ฉากนี้คืออลังการยิ่งใหญ่ เนื่องจากเป็นช่วงไว้ทุกข์นะครับ ทางโรงเรียนของเรานะครับก็จัดกีฬาสีให้เป็นไปตามความเหมาะสมนะครับ ซึ่งเราก็จะเชิดชูราชกรณียกิจของพระพันปีหลวงและอันนี้คือขนลุกมาก เป็นการเชิดชูเหล่าผู้กล้าทหารไทยที่เสียเลือดเสียเนื้อ ปกป้องแผ่นดินไทยเราเอาไว้ และมาต่อด้วยสีสุดท้ายนะครับเป็นสีที่ผมขนลุกตลอดเวลา ซึ่งไม่คิดว่าเด็กๆจะทำได้กันขนาดนี้ เชื่อไหมว่าตอนที่เราเป็นลีดมหาลัยอ่ะแต่ละท่ามันจำยากมาก ไม่รู้ว่าเด็กๆจำได้ยังไง ซึ่งนักแสดงของสีนี้ก็ทำถึงเช่นเดียวกัน เชื่อไหมว่าผมดูแบบน้ำตาแทบจะไหลออกมาเลย มันมีเหตุการณ์แบบนี้จริงๆนะคร